อีหลา
คะ
มือนี่คือสวยเป็นพิเศษเถอะลูก
อุ้ยวันนี้แม่มาร์กอารมณ์ดีค่ะ
ตี
หรอ
ใช่ค่ะ
หันมืออารมณ์ดีอีหลาสิงามคัก
ใช่ค่ะ
หันมือได้อารมณ์เสียเด้อลูก
กีตาขางหนึ่งเง่าขางหนึ่งสัน
นั่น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 
<laughs> ตาย
จังสันเนี่ย นั่น
แกงเครื่อง แกงช่างแต่งหน้าแล้วบัดนี้
ที่เรา
เออ
อันวันนี้ย่าหล่อไหม
ไม่
ทำไมคะ
มันเหมือนชุดอะไรก็ไม่รู้
นั่นทั้งพ่อทั้งลูก
โอ้ยเจ้าก็หาบอกไปเนาะอีหลาก็บอกไปโลดว่า วายาคือจังแมซี่ส่งเครื่อง
ย่าเหมือน
กะทิชาวเกาะ
โอ้ย
ย่าเหมือน เอ่อ
คิดเอากระถามได้เสียเด็กได้หน่อยมันบ่ตัวสันนี้ก็เลยถามอยู่เนี่ย
เหมือนที่พ่อว่า
โอ้ย
เมซี่ส่งเครื่อง
เอา ส่งเครื่องกับคือส่งเครื่องเสร็จเอาไหม
<laughs> เออเอามือนี้นะครับขออนุญาตพี่น้องจะแป๊บหนึ่งขอร้องเพลงครูกับลูกสาวสกร
พ่อคะ
ครับผม
ครับ
ลูกไม่ ลูกไม่ชินมือกลองเลย ใครอะ ใครอะ
มือกลอง จะมาตาใส
เมื่อกวางไม่ลูกเมื่อกวางไม่
มาตาขนาดไหนพี่ หัวตออกจากป่า
อาจารย์แม็กน้อยร้อยเมียค่ะ
เหมือนอะไร เฮ้ย
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดบอกหนูเขาคือบ่ได้พาวาจังสี่จักเจือ
เอ้าหนูก็ตั้งฉายาให้พี่แม็กไงคะ
เดี๋ยว พัดคือเก่งเจ้
เก่งครับบอ
อาจารย์เม็กน้อยเอวดี
ร้อยเมีย
ไอ้คิง
ฮะ
คอยบอกเจ้าเลย เจ้าเห็นห้างแตนอยู่หน้าบ้านคอยบ่
เป็นยังไง
บ่ตอดปวดทะลุข่อยเด้อก็สิบอก
ปาด
อันนี้นี่ให้แม่ให้แม่จังมีผู้สาวให้แม่จังมีเมียมีลูกมานั่งเมืองไรสดดิเด้อเพราะตะลูกข่อยลงหันเท่านั้นละ
ยอม ครับ
มันขากันเลยล่ะ
เอา ยอมหลับอีหลีซ่อมคนดีอีหลีผู้นี่เนาะโอ้ยเนาะ
แม่น เอามื้อนี้ลองผลงานเพลงครูพี่น้องฟังสกอน
ครับ
อย่าเฝ้าเด้ออาจารย์ มื้อนี้สิขอลองผลงานเพลงสังท่องโรจนาเพราะว่าเพลงนี้บ่เคยลองให้พี่น้องฟังเลยนะครับในฉบับของพ่อจ๋ากับลูกจ๋านะครับไหลก้อนๆนี้รู้สึกว่า จะร้องกับ
อ่า พี่โดน
น้องแพ้วธิดา
ตรงแพ้วอ๋อ
นะครับผมกับ The Musical ของเธียเตอร์นะครับเอามันเป็นจังไหนคือจกหน้าจกหลังอยู่แต่ไหน
บ่แม่นของหลานมันยัดออกก็เลยจับอันอีหลากะยะกะลิกะไหลยุดซื้อลูกญาที่จัดให้
ที่
โอ้ยเอวหนูดีค่ะ
ดอก
โอ้
ว้าย
ย ใส่มันกระดาษมันดีบางไหนกระดาษเนี่ยเนี่ย
หนึ่ง
พอมันกระดาษพอมันกระดาษมันดีจังไหนกระดาษ
หนึ่งสองสาม
แอวลันปัดลันปัดลัน
พ่อมันไม่ได้เพลงนี้มันต้องแบบ ชุดนี้มันเดาไม่ได้มันไม่ถนัด
อ๋อ
เอา เอาเอาเอาญาออกให้ลูกเอา
ว้าวว้าวว้าวอย่าว่าเสียถอดชุดเถอะเว้ย
ไม่ลูกเคียง
โอ้ลูกเคียง
ขอบพระคุณค่ะ
แอวลันปัด
พ่อเดี๋ยวกะยังว่ามันบ่เข้ากับลูกลูกเดาบ่ได้มันติดขี้โพ้
เอ ยเนาะมาติขีโพ
ใช่ค่ะ
พ่อว่ายุเด่งมหันซะมาคือตุตู่ปากกายดาวแต่ตอนนี้
กำลังสิมา
ทาเด่งเนาะ
ไปหาไม่ยิ่งดูหลายก็จะไปเรียกสิทธิ์วะหนูต้องหนูต้องจ้อนสิ้นขึ้นเหมือนย่ายิ่งกุมาร
ถ้า
ยุนไม่รักให้รักนั้นไม่สนจึงเงินแข่งคน คน
อยู่ใส่ล่ะ เดี๋ยว
อีกท่าหนึ่งค่ะพ่อ
ที่มาให้อยู่ให้รัก
เนี่ย
มันไม่ให้อยู่ให้รัก
ปัด
จึงรักสักกันหน่อย โอ้ยเราพอเราว่าเปลี่ยนลูก
ปัด
สมัยมาล่างไม่เยอะอยู่เนาะ
ปัดก็เห็ดเปลี่ยนซะดิ
ลูกศิษย์ย่ายิ่งค่ะ
ลูกศิษย์ย่ายิ่ง
ใช่ค่ะย่ายิ่งสอนมา
วายุ ไปวายุไปโรงเรียนจะได้ยินเสียงคุยกันจอกแก๊กจอกแก๊กจอกแก๊กยังหมู่เว้นเนาะโอ้ย
หนูเสียดาย
อ่ะ วันนี้หนูจะร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋า
ค่ะ
เพลงยังเออ
ฮะ
สังท่องโรจนาเนี่ยอาจารย์ ผลงานพอดีบ่เคยลองเลยครับขอมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆนะครับกับไลฟ์นี้นะครับ